จากเชียงใหม่ไปซีอาน
อ่า
อ่าฮะ
ตรงไปนู่นเลย
ครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างควักกันเองหมด
แล้ว ควักกันเองหมด
ไม่มีเงินหลวงเลยไม่มีงบประมาณ
ไม่มีไม่มี
โอ้โห
ไม่มีเพราะเราลุยแบบไม่ไม่คิดอะไรเงี้ยทำไปเรื่อย
ครับ อืม
นะฮะก็ออกมาเดี๋ยวจะเปิดหนังสือให้ดูว่า
อืม
เราถ่ายรูปออกมาว่า
ครับ
บังเอิญ
เออ
เราโชคดีได้ความสวยงามได้ที่สองของ
ครับ โอ้โห
ของการแข่งขันทั้งหมด
ของพาวิเลียนทั้งหมดเอ่อที่ที่ที่ตั้งอยู่ในในงาน
นะได้ที่สอง
ซี อาร์ Expo
นะเราก็ปลื้มแต่คือสมัยนู้นเหลืองกับแดงตีกัน
ครับ อืม อ่าฮะ
จนรัฐบาลไม่มีเวลาใส่ใจเรื่องอะไร
ครับ อืมอ่าฮะเอา
นะในจังหวะนั้นพอดีเพราะว่าจีนเนี่ยแจ้งล่วงหน้า
ครับ
สี่ห้า ปีแน่นอน
ใช่ใช่
นะฮะแล้วเวลาใกล้ๆสองปีเนี่ยมันจะต้องเริ่มตีเข็มเริ่ม
ใช่ อืม อืมอืม อืมอืม
เริ่มเตรียมตัว
ครับ
นะฮะเพราะต้องขนเข้าของข้ามน้ำข้ามทะเลอะ
ใช่ อ่า
นะฮะแต่เราทำเจ็ดเดือนเรา
อ่าฮะ อ่า
บิวเสร็จเลย
แล้วไม่ไปรบกวนเงินงบประมาณแผ่นดินอ่าฮะเออก็ถือว่ารัฐบาลก็เป็นเรื่องของรัฐบาลจะทำยังไงก็ไปช่างหัวมัน
อ่าไม่รู้ช่างมันผมได้ทำตรงนี้แล้วผม
อ่า ครับ
อิ่มใจเราละ
อันนี้ที่เทียบดูแล้วเนี่ยกับสิ่งที่คุณวิชัยไปเห็นที่โอซาก้า หลังจากที่เคยเคยผ่านงานปั้นมาด้วยด้วยมือตัวเองน้ำพักน้ำแรงของตัวเองในในเอ่อ ซี อาร์ Expo ปี สองพันสิบเอ็ด ก็คือสองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยมาเห็น โอซาก้าเอ็กซ์โปเนี่ย Thailand Pavilion เหมือนกันคือเขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อเรียกเป็นยังไง
ใช่
รู้สึกมันว้าวไหมอ่ะ
คือ สิบกว่าปีเนี่ยมันจะต้องมีอะไรอัปเกรดเยอะๆนะฮะ
<laughs> ครับ อ่าฮะ
อย่าง เอ็กโปก่อนก่อนงวดที่โอซาก้าเนี่ยที่ประเทศดูไบเนี่ยประเทศไทยชื่อเสียงดีมาก
อืม ครับที่ดูไบ ดูไบ ใช่ตั้งแต่เซี่ยงไฮ้ดูไบเนี่ย
เพราะว่าทำได้ดี เออดีมาก
อิตาลีเนี่ยดีมาก
นะฮะแต่งวดนี้เนี่ย
เออแต่มามาโอซาก้า
ผม ผมไม่พูดนะแต่ผมส่ายหัว
คนเขาทัวร์ลงด่ากันขมคุณวิชัยเออ
ก็มันก็สมควรด่าละ
ครับอ่าฮะ
เพราะว่าผมมือสมัครเล่น
เออ
ผมทำเล็กกว่าก็จริง
ครับ
นะฮะไซส์มันเล็กกว่าแต่เรามีความเนียนมากกว่าเขา
อืม ครับ อืม
คุณไซส์ใหญ่แต่ไม่มีความเนียน
ครับ อืม
นะฮะ ผมก็บังเอิญถ่ายรูปบางรูปมาเดี๋ยวก็จะให้ดูว่า
อืม ครับ
มันมัน มันออกหน้าตาเป็นยังไง
อ่า
แต่ที่สำคัญก็คือ
ครับ
ผมว่าไอ้ ไอ้คนที่รับจ็อบมาทำเนี่ยเขาไม่ละเอียดพอไม่รอบคอบ
อ่าฮะ ครับ
นะฮะ
อืม
สิ่งที่น่าห่วงมากก็คือ
อืม
ไอ้ภาพลักษณ์เนี่ยติดลบอยู่ละสู้เขาไม่ได้
อืม
นะฮะสู้เขาไม่ได้เลยแพ้ขาดลอยเลย
ครับ
นะฮะแต่ที่
อ่า
ที่ทำให้ผมฉุกคิดก็คือสัญลักษณ์มัดคอร์ดของไทยเนี่ย
เออ
โอ้โหเรามีตัวเลือกวัฒนธรรมเราเยอะมาก
เออ
แค่เอาลายกระหนกสีทองมาตั้งก็สวยแล้ว
ครับ
ถึงถึงถึงบอกว่าฝรั่งมันเอาดอกจำปีไอ้ดอกจำปีมาเป็นท้ายเรือบินท่านะมันก็ถือว่าเท่ละ
อืม เออ อ่า ครับ อ่า
นะเรามีร้อยแปด
ใช่
อธิบายไม่ถูก
รากของวัฒนธรรมเราเนี่ยรากของงานศิลปกรรมเราเนี่ย
ฮะ แต่ทำไม องค์กรที่ไม่ทำงานเนี่ย
ครับ
เอา เฉลว
เฉลียว
พูดคำว่าเฉลวเนี่ย
เออคนรุ่นใหม่อาจจะยังไม่ค่อยรู้เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพให้ดูนะก็เป็นจักสานที่มาสานกันเป็นรูปร่าง
ครับ ครับ อืม
นะฮะ
อืม
ตอนแรกผมก็ไม่อยากเปรียบเทียบมันจะดุดันไปหน่อยว่า
อ่ะบางคนเขาบอกว่าเหมือนดอกไม้จันทร์
อ้าวคุณพูดนะผมไม่ได้พูดผมรู้สึกงั้นนะ
อ่า บางคนเขาบอกว่าเหมือนดอกไม้จันทร์
มันคือดอกไม้จันทร์นะเปล่า
เออ ครับคุณเอาดอกไม้จันทร์มาเป็นมาสคอตของงานได้ไงวะ
ใช่ไหมมาเป็นสัญลักษณ์มาสคอตของของงานได้ไง
เออ ครับเออ
นะฮะ ผมก็ไปสืบ
ครับ
สืบค้นแต่ว่าเรื่องนี้ผมทำมาก่อนเพราะผมท่องท่องเที่ยวในในจีนสิบสองปันนาเยอะ
อืม ครับ
นะในอดีตเนี่ยผมเคยพาอาจารย์วีรพงศ์ซึ่งเป็นอาจารย์ผู้ชำนาญการเรื่องวัฒนธรรมเรื่องภาษาศาสตร์เรื่องเนี้ยไปสำรวจ
อื ม ครับ อืม
ที่นั่นและอาจารย์ก็ไปเจอไอ้เฉลวอันนี้เข้า
อ๋อครับ
ก็เขียนเป็นตำรา
ครับ
เขียนว่ามันมันสื่ออย่างนี้อย่างนี้ในวัฒนธรรืมที่ผ่านมาเป็นร้อยๆปีเนี่ย
อ ม ครับ
คือชาวไทยลื้อเนี่ยเขาติดหน้าบ้านก่อนทางเข้าประตูแรก
อืม อ๋อเป็นยันยันการพูดผี <laughs>
มัน
เออ
เขาคนท้องถิ่นเขาพูดเองว่า ยันไล่ความไม่ดี
อ่า
ไล่ผีนั่นเอง
เออเออเออ
เพราะว่าคนอดีตเนี่ยเชื่อเรื่องพูดผีเพราะเขาก็มีตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ในการไล่
ใช่ อืมอืม
นะฮะก็มีทุกบ้านน่ะ
ครับ
พอจะเข้าประตูบ้านประตูแรกเนี่ยเขาเป๊ะไว้เลย
อืม อ๋อ
นะ
ครับ
ก็ก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยจะแฮปปี้ผมกลับมาผมก็ไม่แน่ใจก็ไปค้นเรื่องดูว่า
อืม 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 อ๋อ
ทำไมมีคนเข้าเอาอันนี้มา
ครับ
มาเป็นสัญลักษณ์ได้เนี่ย
เออ
ปรากฏว่ารู้มาว่า
ครับ
เออ
อืม
โบราณเนี่ยต้มต้มยา
อ๋อ
ต้ม
ครับ
เขาเรียกยาสมุนไพรโบราณ
อ่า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 
หม้อดิน
ครับ
แล้วเขาจะมีผ้าปิด
อืมอืม
ผ้าปิดเสร็จเขาจะปักไอ้ไอ้อันเนี้ย
อ๋อไอไอรูปเนี้ยอ่าเฉลว
ไอ้ไอ้ชิ้นนี้อะเฉลวเนี่ยปักเอาไว้
ครับ เออ
ก็ไม่รู้เขาสื่ออะไร
เออ ครับอืม
ในในในแง่ หยวกยา
ครับอ่าฮะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ
เอออ่าฮะ
ก็ก็ต่างคนต่างตีความเขาอาจจะดีก็ได้ยังไงก็ได้
คือ อืมคือเขาอาจจะเอามาเอามาประกอบอยู่ในในบูธเอ่อไอ
แต่
Thailand Pavilion ที่โอซาก้าคราวนี้ก็เพราะจุดจุดที่เขาโชว์คือเรื่องของ
อาหาร
wellness กับเรื่องของเมนูสุขภาพใช่ไหมฮะ
ครับครับก็มีร่วมกันตรงนี้
ที่ที่ที่ไทย อ่า
แต่ผมว่า
ครับ
ไม่ไตร่ตรองอ่ะเพราะว่ามัน
เออ ครับอืม
มันรับไม่ได้อ่ะผมไม่รู้นะส่วนตัวผมรับไม่ได้นะเพราะเรามีตัวเลือกเป็นพันเป็นหมื่น
อืม ครับ ใช่
ที่เหนือชั้นกว่านี้เยอะแยะ
ใช่
สวยงามกว่านี้เยอะแยะ
เออ
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่
ครับ
ไม่ต้องซ้ำก็ได้เยอะแยะแค่ลายกนกมันก็ก็
อืมอืม
show off ได้ถ้าเล่นสีเป็น
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะฮะแต่นี่เอาจักสานชิ้นหนึ่งมาปักเนี่ย
อืม อืม
รับไม่ได้
ใช่ใช่
ครับ ก็ไปเที่ยว นะเที่ยวแล้วก็ได้ไม่ถึงสามชั่วโมงอะเพราะเช้ายืนตากแดด
เออ <laughs>
<laughs> ยืนตากแดดกันตั้งนานกว่าจะต้องปลอมเป็นคนชราถือไม้เท้ายกแยกเขาถึงให้ผ่าน
เออ
เพราะคนมันเยอะ
อ่าฮะ ครับครับ
นะ
อ่าฮะ แล้วก็
ก็ก็เป็นที่มาแต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะไปดูเอ็กโปหรอกตั้งใจจะไปดูชนบท
ครับ เออ
ของประเทศญี่ปุ่นเพราะได้ยินมาว่าเขาดูแลเกษตรกรเขาดี
ครับ แล้วก็ไป อืมอืมอืมครับ
นะไอ้บ้านเราวันนี้เกษตรกรย่ำแย่ก็พยายามจะจะให้ข้อคิดให้มุมมองกันว่าจะแก้ไขกันยังไง
ครับ อืม ครับ
ครับก็เป็นที่มา
อ่าแล้ว แล้วอ่าไม่ประทับใจกับ Thailand Pavilion แน่นอน ผมเองได้มีโอกาสไปผมก็ไม่ประทับใจเลยนะ
ฮะ
คือในในทุกๆมิติ
อ๋อได้ไปด้วยนะอ่าคุณจะเห็น
ในใน Thailand Pavilion เนี่ย มันมันดูแบบกระจอกมากเมื่อเทียบกับที่เคย
เนี่ยวันหนึ่งคนหลายแสนคนเข้าออกเข้าออกเป็นแสนแสนนะ
ทำความประทับใจเอาไว้ อ่าฮะ ครับอืม
โอ้โหใหญ่โตมาก
อืมครับเออ
แล้วไอ้ไอ้สิ่งที่นำเสนอของเราเนี่ย
ฮะ
มันอ่อนด้อย
ใช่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 
แสดงว่าประเทศไทยสติปัญญาเล็ก
<laughs> ถดถอยถดถอย <laughs> จากจากซีอานเซี่ยงไฮ้มาอิตาลีที่มิลานมาที่ดูไบมาถึงโอซาก้านี่มันมันฟีบลงฟีบลงเนี่ยเหมือนกับสติปัญญามันมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกับคนที่เกี่ยวข้องกับงานนี้ทั้งทั้งที่ใช้เงินเป็นร้อยร้อยล้านนะ
รับไม่ได้เลย ระดับชาตินะ เท่าไหร่นะ
เออเป็นร้อยล้านนะฮะกับสิ่งที่คุณวิชัยทำมาอย่างอย่างยิ่งใหญ่ ไม่ถึงสิบล้านมันมันเทียบกันไม่ได้เลยมันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองตอนนี้นะอ่าก็ก็ทิ้งท้ายเอาไว้อย่างนี้แล้วกันช่วยกันคิดกันแล้วกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเรานะครับอ่าแล้วทีนี้พาคุณวิชัยออกไปชนบทไปท่องชนบทญี่ปุ่น
อืม
เห็นอะไรครับแล้วมีความประทับใจยังไงฮะ
ก็บังเอิญ เพื่อนของลูก ก็ให้ไปอยู่บ้านเขาที่ชนบท
โอ้ไปเป็นคนญี่ปุ่นเลย
นะฮะ เราก็ปลีกตัวลูกๆก็เที่ยวเมืองเพราะวัยรุ่นก็อยากเที่ยวเมือง
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
ไอ้เราอยากจะเห็นชนบทเราก็ให้ให้ให้เพื่อนเขาพาไป
เออ ครับ
นะก็ไปอยู่บ้านเขา
โอ
ตอนเช้าตู่หกโมงผมก็ออกมาเดินก่อน
้ ครับครับไปอยู่แบบโฮมสเตย์เลยนะไม่ได้ไปเช็คอินโรงแรมเลยนะ
ไม่ไม่ได้ ไม่ไม่มีฮะอยู่บ้านธรรมดาเนี่ย
อ๋อครับ
บ้านเขาก็อยู่ในชนบทเป็นแปลงเล็กๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อ่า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  ครับ
ทีนี้พอเราออกมาเดินเนี่ยเราเราก็เริ่มสังเกตจับประเด็นโอ้เขามีถนนซอย
อืม
ค่อนเยอะ
ครับ
ทุกถนนซอย ผ่านที่ดินห้าหกแปลงก็จะมีลำธารเล็กๆลำธารเล็กๆเหมือนกับส่งน้ำมา
อ่า ครับ เออ อ่า
นะฮะบังเอิญผมถ่ายรูปมาเยอะ
ครับอืมอืม
เขามีที่เพียงแค่ยี่สิบตารางเมตรเนี่ยเขาปลูกข้าวนะ
อืม ยี่สิบตารางเมตรเล็กกว่าห้องนี้อีกเนาะ
เออเล็กกว่าห้องก็ประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นข้าวหมด
อืม ครับ อืม
นะฮะผมก็ เอ๊ะแล้วเขาจะทำได้ไงแต่แต่มองจาก irrigation การทำน้ำ
อืมระบบชลประทานเขา
เออชลประทานที่ที่
อืม
ดูแลสบายตา
ครับโอ้น้ำน้ำในในลำคลองของญี่ปุ่นที่มันใสโอ้
ใสแจ๋ว น้ำใสเพราะว่าเขาเป็นหิน
ใส นิ่ง ครับ
แล้วเอาหินมาใส่ท้องน้ำ
<laughs> ของ โอ
นะฮะ
้ของบ้านเรานี่
สองข้างสองข้าง ก่อด้วยหินเป็นก้อนๆนะฮะ
เออ ครับ เออ
มันเหมือนบรรยากาศ
เออ
ไม่รู้ดูแล้วมีความรู้สึกว่าเขาเหนื่อยทีเดียวเขาเหนื่อยทีเดียวแต่ได้เป็นร้อยปีอะ
มันมีชีวิตชีวาที่สดชื่นอ่ะ ครับ อืม เออเออเออ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็บังเอิญสอบถามแล้ว เมืองนี้เนี่ย อดีต อาจจะห้าสิบปีร้อยปีก่อนเนี่ยเป็นที่ปลูกองุ่น
อืม
องุ่นก็มีหลายพันธุ์เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยเหมือนทางยุโรปเหมือนอิตาลีฝรั่งเศสที่เขาปลูกเนี่ยเป็นเนินเขาเป็นเนินื
อืม ยุโรป อ่า อ ม
นะฮะ เพราะ เราก็มองว่าเอ๊ะเป็นเนินอย่างนี้บังเอิญนึกถึงเพิ่งดู สารคดีบ้านเราเรื่องภูมะเขือ
อ๋อ
แม่ทัพภาคสองผู้
ครับครับ
แล้วก็พยายามชวนบอกให้คนไทยมาเที่ยวนะตรงนี้สวยมาก
อืมอืมอืม
เราก็ มีความรู้สึกว่าเออสวยมากไม่มีโอกาสจะได้ไปดู
ครับ
แต่เห็นภาพแล้วว่าเวลาถ่ายเรื่องของทหารเนี่ยเราจะเห็นเนินเห็นอะไรเนี่ย
อืม อืม อืม
เพราะมองแล้วมันคล้ายๆกับที่ญี่ปุ่นที่ผมไปไปเหยียบต่างจังหวัดของเขาตรงนี้
อืม ครับ อ่า